ไม่ค่อยได้ยินเลยครับที่
ได้ได้
ที่ทางรายการถามมานะฮะ
ได้ยินไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ที่ท่านพูดตอนนี้คือชัดเจน
โอเคค่ะ
พอพอพอคนสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ได้ยินเลยครับ
อ๋อเนี่ยค่ะ ตอนนี้ค่ะกำลังเข้าสายรายการแล้วนะคะ ท่านผู้ว่าคะ
เออครับครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะเห็นเห็นมีการแถลงข่าวขึ้นไปนั่งบนช้างแถลงข่าวกันเลยทีเดียวปีนี้
ครับผมคือเราได้มีการจัดงานช้างนะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
เก้าพฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนเนี่ยรวมแล้วใช้เวลา
ค่ะ
สิบสองวันนะครับ
อื
ซึ่งเราก็มีการเปิดแถลงข่าวที่ที่ทางจสร้อยได้พูดไปนะครับ
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เรา ที่หมู่บ้านเลี้ยงช้างเลยครับที่กระโพนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปแถลงข่าวตรงนั้น
อืม
จากการที่เราได้ทำงานนะครับมา
ค่ะ
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเห็น มีความสนใจเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
ซึ่งงานนี้นะครับ ก็ขอเรียนว่า เราจะสร้างความสุข
ค่ะ
ให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
นักนักทั้งนักท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ
ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะครับหลัง
อืม ค่ะ
จากที่ประสบภัยเรื่องของโควิดนะ
อืม
ปี
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
เราเองก็ประสบปัญหาน้ำท่วม
อืม น้ำท่วมก็ด้วยโอ้โฮ
จบพอดีครับผม
ค่ะ
เราก็คิดว่าเออเราน่าจะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนของเรา
อ๋อ
นะครับและนักท่องเที่ยวนี้มาเที่ยวงานด้วย
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับเราก็จัดงานช้างที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม
ค่ะ
ครับมากกว่าทุกๆปี
ค่ะ
และนอกจากเรื่องของการจัดให้ยิ่งใหญ่มากกว่าทุกปีแล้วนี่
ค่ะ
เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ยังไงคะท่านคะ
คือว่า คือว่าคนมาเที่ยวงานแสดงช้างเนี่ยนะช่วงวันที่
ค่ะ
ที่เราแสดงคือสิบเจ็ดเนี่ยเราซ้อมฟรี
สิบ อ๋อ
ก็ดูฟรีไปแล้วครับ
ค่ะ
พอวันที่สิบเก้า ยี่สิบ
ก็คือวันนี้ พรุ่งนี้นะคะ
ครับวันนี้อันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งช่วงเช้าและภาคกลางคืน ครับ
อืม
เราก็สามารถที่จะมาดูฟรีอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
คือมีอัฒจันทร์อีกด้านหนึ่งเราเปิดให้ให้ดูฟรีเลย
อ๋อ
นักท่องเที่ยวทั้งพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับเดิมนั้นเราเคยมีการ จัดจำหน่าย
บัตรเข้าชมอืม
บริการต่างๆบัตรเข้าชมนะบางครั้งก็ร้อยบางก็บางครั้งก็พัน
ค่ะ อืม
นี่ครับแล้วแต่ปี
ค่ะ
บางปีก็ ห้าร้อยสามร้อยครับ
ค่ะ
ปีนี้นะครับ
ค่ะ
ประมาณสามทางสามพันที่นั่งนะฮะ
สามพันที่นั่ง
มาก่อนนั่งก่อนนะฮะ ชมฟรีเลยครับผม
<chuckles> คือปีนี้นี่ฟรีหมด
ฟรีเฉพาะด้านอีกด้านหนึ่งประมาณ
อ๋อ มีด้านเก็บ
ฟรีเลย
เก็บสตางค์กับอีกด้านหนึ่งที่เข้าฟรี
อ่า ครับ ผมด้านหนึ่งนี่ก็ก็ไม่ใช่เก็บตั๋วแล้วครับคือว่าบางท่านที่มาเที่ยวนะครับเขาก็อยากได้บริการพิเศษ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มีของที่ระลึก
อ๋อ ก็เป็นค่าของที่ระลึก
ค่าของที่
อื ม
เรื่องกระเป๋าแล้วก็เรื่องไอ้อ่า box set นะฮะที่จะดูแล
อืมอืม
มากกว่านั้นก็คือว่า สองร้อยห้าสิบที่เรามอบให้นี่นะครับ
ค่ะ
อ่าสองร้อยห้าสิบนี่ยังสามารถมีตั๋วหางตั๋วนะฮะ
ค่ะ ชิงโชค
ไปซื้อสิ่งของ
อ๋อ
อ่าในในในงานหรือซื้อซื้อสิ่งของนะครับในจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะซื้อได้เลย
อ๋อ
หรือพี่น้องประชาชนเขาก็จะเอามาแลกนะครับเรามีกองอำนวยการที่
อ๋อ
แลกคืนด้วยหนึ่งร้อยบาทนะฮะท่านซื้ออะไรก็ได้
หนึ่งร้อย บาท
ไป
คือหมายถึงว่า
ผม
ท่านผู้ว่าหมายถึงว่าตั๋วเนี่ยอีกฝั่งที่จำหน่ายคือ สองร้อยห้าสิบ บาท
ครับผม
มีของที่ระลึกมี box set แถมยังมีคืนกำไรเอาไปซื้ออีกสองอีกร้อยหนึ่ง
ผม
โอ้โห
ไอ้ไอ้รถได้หมดเลยฮะ
คุ้มมาก
ลูกชิ้นปิ้งอะไรได้หมดเลย
ได้หมดเลย โอ้ เอาคูปองไปไปซื้อของในงานได้อีก
เนี่ย ครับผมได้อีกครับ
นะคะ เรียกว่า
คือสิ่ง
ซื้อซื้อบริการเพิ่มว่างั้นเถอะ
ครับ ครับผม
อืม
น้ำยังไม่พอนะเราก็มีจัดรถรางเลย
ค่ะ
นะครับนั่งฟรีนะฮะจากหน้าศาลากลางหลังเก่าซึ่งเป็นที่จอดรถนะครับบริเวณกว้างอยู่ในเมืองเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ท่านดีไปพักโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็มาขึ้นรถได้เลย
อืม มีรถบริการจัดส่ง
รถรางครับผมมาถึงที่เลย
รับส่งให้ ให้ด้วยอ๋อ
ครับ ไม่ได้ต้องซื้อนะฮะไม่ซื้อบัตรซื้ออะไรแต่เป็นเรื่องของความการบริการฟรี
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือไอ้การแสดงแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวานนี้ท่านได้ชมนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของช้างของเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีการแห่ช้างเข้าเมืองนะ
ค่ะ
ที่ยิ่งใหญ่นะครับมีดาราช่องเจ็ด
อื
มีคุณบัวขาวบัญชาเมฆนะ
ม อ๋อ มี มี มี
ที่ที่เป็น
นักมวยมาด้วย อืม
ครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนสำโรงทาบสุรินทร์นะฮะ
อ๋อ เป็นคนที่สุรินทร์เหรอคะอ๋อ
ครับผมเขาก็มาร่วมด้วย
อ๋อค่ะ
เยอะแยะเลย
ค่ะค่ะ
แห่ช้างเข้าเมืองเลี้ยงอาหารช้าง
ค่ะ
แล้วก็ยังมีนะครับในช่วงบ่าย
ค่ะ
นะครับที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จังหวัดสุรินทร์เราได้ทำ
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะเผยแพร่
ค่ะ
เกียรติยศความภาคภูมิใจของจังหวัดสุรินทร์ให้
อืม
ให้กระจายไปทั่วโลกก็คือ
ค่ะ
เราทำเรื่องของการบันทึกนะครับ Guinness Book นะ Guinness World Record เนี่ย
อา มันเป็นบันทึกเรื่องอะไรคะท่านผู้ว่าคะ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี้นะก็คือการพับผ้านะที่ที่ผ้าเราใช้อยู่เป็นประจำผ้าที่
ค่ะ
ผ้าสโลงหรือผ้าขาวม้านะ
อืม
ที่พวกคนใช้ในครัวเรือนเนี่ย
ค่ะ
เราก็มาพับเป็นตุ๊กตาช้างอยู่ที่สนามแสดงช้างเมื่อวานนี้ครับสิบห้านาฬิกา
ค่ะ ค่ะ คือตุ๊กตาตัว
ตอนนี้
ตัวนี้ที่ทำจากผ้า อืม
ผ้านะพับเป็นรูปช้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับการรับรองแล้วว่าเป็นการพับ ผ้าเพื่อเป็นรูปสัตว์โดยเราเราพับเป็นช้างเนี่ยนะ
อะฮะ ค่ะ
เยอะที่สุดในโลก
อ๋อ
ก้าพันกับสิบคนนะที่มาร่วมกิจกรรมก็ได้ช้างที่พับจากผ้าเก้าพันสิบตัว
อ อ๋อ โอ้โฮ
นะครับเดี๋ยวนี้
เก้าพันสิบตัว
เราได้รับการบันทึกครับ
ค่ะ
ก็บันทึกนะครับในเอ่อ กินเนส
Guinness World Record นะคะ
เรคคอร์ดไปเรียบร้อยแล้ว
ว่าเป็นการพับผ้าแล้วทำเป็นตุ๊กตาช้างได้มากที่สุดในโลก
ในที่สุดในโลก้
โอ ค่ะค่ะ
ซึ่งนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศนะครับ
อืม
กำลังจะเตรียมตัวนะเราจะเปิดการแสดงช้างนะครับคือแปดโมงแปดโมงครึ่งนี้
ค่ะ ค่ะ แปดโมงครึ่งนะคะ
ตอนนี้ช้างกำลังเยอะนะกำลังก็อยู่เต็มนะตอนนี้พร้อมที่จะทำการแสดงนอก
ค่ะ อืม
ทั้งนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านติดตามทางช่องทางสวทเขตอะไรต่างๆของเราเนี่ยนะครับการถ่ายทอดอยู่เพราะฉะนั้นนะครับในงานนี้ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
ค่ะ
นะแล้วก็พื้นที่จังหวัดใกล้เคียง
ค่ะ
ที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าปีหน้าก็อย่าลืมนะครับก็ไปเที่ยวกัน
อืม ค่ะ
ครับแล้วท่านที่พลาดโอกาสหรือที่ท่านไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อยากดื่มด่ำเรื่องของช้างหรือไปให้กำลังใจ หมู่บ้านช้างคนเลี้ยงช้างของเราท่านก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้ตลอดเวลาเพราะเรามีกิจกรรมอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ
เป็นวิถีชุมชนของชาวสุรินทร์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าถามนิดนึง ตุ๊กตาช้างที่เป็นพับเป็นผ้านั้นเอาไปไหนต่อคะ ขายไหมคะ จำหน่ายไหม
ตอนนี้ก็คือเขาเอาไปเป็นของที่ระลึกครับของของเขาเอง
อ๋อ อ๋อ พับแล้วก็เก็บกลับไปของใครของใครของมัน
ครับคือคือผ้านี่เป็นผ้าของชาวบ้านอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาก็นำเป็นของที่ระลึกของของเขาเอง
อ๋อค่ะ
มีไปให้ให้พร้อมนะเป็นของพลาสติกนะ
อ๋อ
เป็นของที่ระลึกเขาในหนึ่งในชีวิต
ค่ะ อ๋อ ค่ะมา
เขาได้
มาร่วมกิจกรรมพร้อมๆกัน อื
นะครับสร้างในบันทึกร่วมกันของจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ม อืม ค่ะค่ะนะคะ
ครับผม
ก็แบบเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างสีสัน เราไม่ได้จัดกันมานานแล้วใช่ไหมคะ งานช้างใหญ่
ก็คือจัดจัดอยู่ครับทุกปีแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มได้สองปีนะครับ
ๆอ๋อค่ะ
เพราะว่า
ติดโควิดสองปี
ปัญหาเรื่องของโควิดฮะ
อืม
ที่มีการสั่งห้ามอะไรต่างๆก็เลย
ค่ะ ก็เลยงดเว้นไป
เราก็เลยต้องงดไปเผามือไปนิดนึงนะครับในช่วงที่ผ่านมาครับผม
อืม ค่ะ ค่ะขอบ
ครับผม
ขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากเลย จะต้องไปเปิดงานต่อ
ถือว่า ขึ้นนะครับผมถือว่าคืนความสุขกับนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ว่าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสอง
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ รีบค่ะพอดีรีบ ต้องเปิดงานอย่างที่บอกมีงานแสดงช้าง เอ่อ ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีทั้งรอบเช้าด้วยนะคะ ก็คือตั้งแต่ แปดโมงครึ่งเนี่ยไปจนถึงเที่ยง แล้วก็รอบค่ำก็จะเป็นช่วงทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะคะ หมายตอนแรกตะกี้นึกว่าตุ๊กตาพับแล้วจะจำหน่ายไม่ใช่คือเขามาร่วม ผ้าของเขาเอามาพับพร้อมๆกันเป็นการพับตุ๊กตาช้างมากที่สุดในโลกนะคะใช้ผ้าที่สุรินทร์ผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของที่สุรินทร์อันนี้เนี่ยจัดไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะวันที่สิบแปดนะคะตอนประมาณเที่ยงครึ่งนะคะมีการพับตุ๊กตาช้างมากที่สุดในโลกนะด้วยผ้าสุรินทร์แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มี เขาเรียกอะไรโต๊ะจีนช้างนะคะมีการเลี้ยงอาหารช้างแบบโต๊ะจีนในช่วงเช้าเมื่อวานนะคะที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางหว่างนะคะนี่ก็เป็นงานมหัศจรรย์ช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งไฮไลท์จะเป็นวันนี้กับวันพรุ่งนี้ที่มีการแสดงสองรอบอย่างที่บอกนะคะก็เดี๋ยวอาจจะหาดูในช่องทางไลฟ์ต่างๆนะคะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าที่ทางที่ทางผู้ว่าบอกคือสวท จังหวัดสุรินทร์จะจะไลฟ์หรือเปล่าแต่ว่าเพจของจังหวัดสุรินทร์นี่ไม่ได้ไลฟ์นะแต่เป็น ภาพที่เป็นภาพย้อนหลังของเมื่อวานอะไรต่างๆนะคะนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราก็ยังคง เรียกว่าเป็น Thailand I Love You จริงๆนะคะ